สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Xdoc กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Garena ROV แต่พี่ไม่ได้มาเล่าประวัติหรือมาเล่าสถานที่นะอันนี้สืบเนื่องมาจากคลิปโรงเรียนคาราโน่นะที่พี่ได้กล่าวถึงเทศกาลดอกไม้ไฟนะฮะเป็นเกล็ดน่ารักน่ารักที่การีน่าปล่อยมานะวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนนะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลดอกไม้ไฟกันหัวข้อแรกนะครับก็คือประวัติความเป็นมานะฮะทวีปอาธนอมีลักษณะภูมิประเทศที่หนาวตลอดทั้งปีนะฮะซึ่งน้องๆเนี่ยได้วิเคราะห์กันว่าอาธนอจะคล้ายๆกับภูมิประเทศที่ติดกับขั้วโลกนะในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงจะมีการจัดพิธีบูชาไฟเพื่อบูชาแอกนี่สัตว์ในตำนานที่มีพลังแห่งไฟที่คอยช่วยเหลือผู้คนให้มีความกล้าหาญและกล้าเผชิญกับความหนาวเหน็บจนกลายมาเป็นต้นกำเนิดของเทศกาลดอกไม้ไฟลักษณะภูมิประเทศจะสามารถกำหนดลักษณะนิสัยและรูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้คนที่อาศัยที่นั่นได้นะฮะพี่ยกตัวอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์ทั้งปีหิมะไม่ตกซึ่งทำให้คนไทยเนี่ยมีนิสัยแบบชิลๆเราจะกินอะไรก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ตลอดทั้งปีภาคเหนืออีสานอาจจะมีหนาวบ้างนะแต่เราลองตัดไปที่ประเทศหนาวอย่างเกาหลีใต้ฮะฤดูหนาวจะมาใส่เสื้อผ้าโปร่งๆแบบเราคงไม่ไหวต้องยัดฮีทเทคต้องใส่แผ่นแปะความร้อนใดๆนะครับแล้วก็เขาจะมีวัฒนธรรมดื่มโซจูนะเพื่อแก้หนาวแล้วก็ทำกิมจิซึ่งอันนี้พี่คิดเอาจากเหตุผลตัวเองนะถ้าผิดแย้งได้นะพี่ว่าที่เกาหลีมันหนาวมากแล้วก็การปลูกผักฤดูหนาวเนี่ยมันปลูกได้น้อยทำให้เขาเนี่ยต้องดองผักกินนะฮะและสาเหตุที่พี่คิดว่าไฟเนี่ยมีความสำคัญต่อมนุษย์เพราะว่าไฟถือเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับที่สืบทอดกันมาจนทำให้เราเนี่ยสืบเผ่าพันธุ์จนมีทุกวันนี้ได้นะเมื่อมีไฟนะครับทำให้เราสามารถเห็นแสงสว่างในความมืดแถมให้ความอบอุ่นด้วยน้องๆลองคิดไปถึงตอนที่เป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะกลางคืนก็ต้องแบบอยู่ในถ้ำเพราะว่ากลัวสัตว์ร้ายอย่างอื่นมาล่าใช่ครับพอมีไฟเราก็เห็นไงแล้วนอกจากนั้นนะครับเมื่อก่อนสมมติล่าสัตว์มาก็กินดิบๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติเราเนื้อสัตว์ไปอยู่ในไฟทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยสุกพอสุกแล้วเนี่ยทำให้อาหารเคี้ยวง่ายขึ้นพอเคี้ยวง่ายก็ส่งผลให้เราเนี่ยใช้พลังงานในการย่อยน้อยลงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้แล้วก็อาหารที่สุกเนี่ยจะมีแบคทีเรียน้อยกว่าอาหารดิบนะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดของไฟที่พี่คิดว่านะก็คือมันทำให้สัตว์อื่นๆกลัวเรานะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นเหยื่อในการถูกล่าจนสูญพันธุ์ดังนั้นไฟถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อมนุษยชาติมนุษย์ของเราแล้วก็ได้มีการบูชาไฟเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตนะฮะพี่ขอยกตัวอย่างพิธีบูชาไฟของศาสนาฮินดูที่เรียกว่าอารตีนะครับในคัมภีร์ฤคเวทได้กล่าวว่าการบูชาไฟเนี่ยเป็นพิธีที่โดดเด่นที่สุดเพื่อขอพรพระผู้เป็นเจ้าให้มอบความสุขและความโชคดีแก่ผู้บูชาเห็นไหมในโลกเรานะก็มีการบูชาไฟกันจริงๆนะนอกจากในอาสนอนะฮะและหัวข้อต่อไปนะพี่จะกล่าวถึงตำนานของอักนี่นะเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่เล่ากันว่ามีนิสัยซุกซนมากถ้าหากเขาเจอคนที่นิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนอื่นเนี่ยแอคนี่ก็จะเดินผ่านแล้วแอบไปจุดไฟบนหัวคนนั้นทำให้หัวร้อนหรือเปล่านะฮะแอคนี่ไม่น่ารักหรือเปล่าแต่ ไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ไม่น่ารักนะเขายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่จิตใจดีนะครับเมื่อ 1,000 ปีก่อนเนี่ยได้เกิดภัยหนาวไปทั่วทั้งอาณาจักรนอร์แมนแอกนี่จึงใช้พลังมหาศาลเพื่อช่วยเหลือผู้คนในเมืองทำให้แอกนี่สูญเสียพลังทั้งหมดจนดับสูญไปหลังจากพ้นฤดูหนาวโอ้โหเสียสละตัวเองมากๆเลยว่าทำไมถึงต้องมีการบูชานะเพราะเขาแบบเสียสละตัวเองขนาดนี้นะฮะซึ่งถ้าพูดถึงแอกนี่เนี่ยเราก็ต้องพูดถึงตัวละครที่เกี่ยวก็คือร็อกซี่นั่นเองฮะซึ่งร็อกซี่เนี่ยจากประวัติเขาได้กล่าวว่าเธอเนี่ยเป็นลูกของนักผจญภัยซึ่งพ่อแม่เนี่ยให้เพื่อนเลี้ยงใช่ไหมฮะแล้วพอร็อกซี่อายุถึงเกณฑ์เนี่ยเธอก็ออกผจญภัยแล้วเธอก็หวังว่าคู่หูผจญภัยของเธอต้องเป็นชายหนุ่มสุดหล่อที่เธอชอบอะไรอย่างนี้แต่สรุปว่าคู่ของเธอก็คือแอกนี่นะฮะซึ่งทั้งสองเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็น่ารักมากนะฮะซึ่งจากตำนานแอกนี่ที่พี่เล่าเนี่ยพี่คิดว่าแอกนี่อาจจะมีพลังลดลงแล้วเมื่อมาอยู่กับร็อกซี่หรือว่าเผ่าของแอกนี่เนี่ยยังมีหลายตัวก็เป็นได้นะแอกนี่ของร็อกซี่ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นอะไรแบบนี้นะฮะหัวข้อต่อไปนะพี่จะพูดถึงการเผยแพร่ของเทศกาลนี้ในอาณาจักรต่างๆเริ่มกันที่นอร์แมนนะซึ่งจากตำนานของแอกนี่พี่คิดว่าที่นี่เป็นที่แรกนะที่เริ่มมีการบูชาไฟนะครับแล้วก็มีเทศกาลดอกไม้ไฟตามมาอาณาจักรนอร์แมนเนี่ยเป็นอาณาจักรที่สงครามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะส่งผลให้มีผู้อพยพเข้ามาอาศัยมากมายและเทศกาลดอกไม้ไฟก็ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วอาณาจักรนะฮะต่อมาจะเป็นอาณาจักรออกคาและวีดาผู้คนที่อาศัยอยู่ในวีดาเนี่ยส่วนมากจะมาจากอาณาจักรนอร์แมนส่งผลให้เทศกาลนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในวีดาและออกคาต่อมานะอาณาจักรอาฟาตานะเขากล่าวว่ามีกวีคนหนึ่งได้เดินทางไปทั่วทั้งอาซานอร์ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลดอกไม้ไฟและเหล่า fairy นะครับก็นำเทศกาลนี้มาเผยแพร่สู่อาฟาตากวีคนนั้นอาจจะเป็นอีลันโดก็ได้นะน้องๆที่ต่อมาก็คือล็อกไฮนั่นเองนะครับได้กล่าวว่าปีศาจได้นำเทศกาลดอกไม้ไฟเข้าสู่หุบเหวลึกพวกเขาไม่ได้พูดถึงเทศกาลนี้มากนักแต่ยังคงมีการทำพิธีการต่างๆและเฉลิมฉลองเหมือนอาณาจักรอื่นๆและสุดท้ายนะจบด้วยสหพันธรัฐอิสระนะฮะกล่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สุดท้ายที่ได้รับอิทธิพลเทศกาลดอกไม้ไฟผู้ที่นำมาเผยแพร่นะก็คือสมาชิกของสหพันธ์ต่างๆที่มาจากที่ต่างๆอาณาจักรต่างๆในอาซานอร์ซึ่งกล่าวโดยสรุปที่คิดว่ามันเกิดจากการเดินทางไปมาระหว่างอาณาจักรครับซึ่งเป็นเรื่องปกติในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันที่มีระบบขนส่งที่รวดเร็วนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อาซานอร์หรือโลกของเราก็เป็นแบบนี้นะพี่ยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญมีพ่อค้าเนี่ยมาจากทั่วทุกมุมโลกมาซื้อขายกันนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ที่นี่เนี่ยมีภาษาราชการถึง4ภาษาน้องก็คือภาษาอังกฤษจีนกลางมาลายูและภาษาทมิฬนะฮะแล้วก็การใช้ภาษาอังกฤษที่สิงคโปร์เนี่ยจะเรียกว่า Singlish นะฮะก็คือ Singapore English นั่นเองครับในหนึ่งประโยคการพูดของเขาเนี่ยเขาสามารถ blend หลายๆภาษามารวมกันในประโยคเดียวได้แล้วก็เข้าใจกันหมดนะฮะมาเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะดูประโยคนี้นะ Teh 我们ปากโล always makan at kopitiam one อันนี้พี่อาจจะสำเนียงไม่ได้นะก็คือเรามาดูทีละอันกันเลย They มาจาก hey ภาษาทมิฬนะฮะซึ่งทมิฬก็คือเป็นภาษาที่ใช้ในอินเดียศรีลังกานะ我们我们ก็คือภาษาจีนกลางนะแมนดารินนะ我们แปลว่าพวกเรา แล้วก็พักทอพักทอคือ Cantonese หรือภาษาจีนกวางตุ้งนะครับหรือกวางตงจงเหวินซึ่งตัวนี้แปลว่าเดทซึ่งภาษาจีนกลางจะเรียกว่าไพทอนะรู้สึกนะแล้วก็ always ภาษาอังกฤษเนาะ makan ภาษามาเลแปลว่ากิน at ก็ภาษาอังกฤษนะแล้วก็ kopi นะก็คือเป็นภาษามาเลแปลว่ากาแฟนะครับซึ่งอันนี้หลายๆคนคุ้นพี่ก็คุ้นแต่ว่าถ้าภาษาจีนกลางจะเรียกคาเฟ่นะแล้วก็เตียมเตียมนี่เป็นภาษาจีนฮกเอี้ยนฮักกา ซึ่งแปลว่าร้านแต่ถ้าเป็นภาษาจีนกลางจะเรียกว่าเตี้ยนนะครับเช่นเตี้ยนอีเตี้ยนก็แปลว่าร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้นะแล้ววันเนี่ยเป็นตัวจบประโยค ซึ่งประโยคนี้ดูสิมันมีถึง 6 ภาษาที่ใช้ด้วยกันนะในประโยคนี้นะซึ่งแปลว่าเฮ้เวลาพวกเรามาเดทกันนะพวกเราก็ชอบไปกินที่ร้านกาแฟเนี่ยแค่เนี้ยใช้ 6 ภาษาจากที่สิงคโปร์นะซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยของสิงคโปร์เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเรารู้จีนกลางถ้ารู้ภาษาอังกฤษนะไปคุยกับคนจีนสิงคโปร์นะสนุกเราสามารถ twist ได้หมดเลยอะทั้งประโยคมีจีนมีอังกฤษรวมกันทั้งประโยคสลับจีนอังกฤษอะไรได้หมดนะมันปากสุดๆนะซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเผยแพร่ความรู้ต่างๆนะครับที่เกิดจากการเดินทางของคนของสิงคโปร์ก็เป็นตัวอย่างของภาษานะฮะแล้วก็นี่อาร์นอก็คือเทศกาลดอกไม้ไฟนั่นเองคือพี่เนี่ยอยากจะเสริมเกล็ดไปเยอะๆคืออยากให้น้องๆทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยนอกจากได้ความรู้ในเกมแล้วเนี่ยได้ความรู้จริงๆด้วยนะหัวข้อถัดมานะก็คือประเพณีในเทศกาลดอกไม้ไฟได้กล่าวกันว่านะประเพณีนี้เนี่ยผู้คนมักจะรวมตัวกันรอบๆแท่นบูชาของแต่ละอาณาจักรในเวลาค่ำคืนโดยผู้อาวุโสของแต่ละที่จะถือคบเพลิงนะครับพร้อมจุดไฟเพื่อบูชาแอกนี่ซึ่งเปลวไฟนี้จะไม่ดับลงเป็นเวลา3วัน3คืนและจะมีการเฉลิมฉลองตลอดเวลานั้นซึ่งในแต่ละอาณาจักรเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองแตกต่างกันออกไปนะเริ่มกันที่อาณาจักรนอร์แมนนะณร้านเหล้าที่มีชื่อเสียงจะมีการจัดการแข่งขันกินเหล้าให้หมดภายในเวลาที่กำหนดผู้ชนะจะได้ดื่มฟรีตลอดทั้งปีจากร้านที่เป็นสปอนเซอร์ของงานโอ้โหสนุกสนานมากผมชอบมากนะอันนี้ก็คือแสดงถึงความสนุกสนานของมนุษย์เนี่ยฮะที่มีเทศกาลเฉลิมฉลองผู้คนก็แบบมีการดื่มเหล้าฉลองสนุกสนานกันต่อมาคือวีด้านะในค่ำคืนของเทศกาลดอกไม้ไฟมักจะมีการแสดงแสงสีและพลุเวทมนต์ซึ่งทั้งหมดเกิดจากเหล่านักเวทที่ต้องการโชว์ฝีมือของตัวเองโอ้โหอันนี้ก็แสดงถึงความเป็นวีด้ามากๆเลยคือแบบมีความไฮโซมีความแบบมีมาดนิดๆจะให้ไปตลกปกฮาชนเหล้าไม่ได้นะต้องแบบแสดงแสงยานุภาพทางด้านเวทมนต์นะสวยงามนะต่อมาอาณาจักรอาฟาต้านะเหล่า fairy ในอาณาจักรไม่ถูกกับเปลวเพลิงมาตั้งแต่กำเนิดแต่ด้วยเวทมนต์ทำให้เหล่า fairy สามารถจุดไฟหลากสียกเว้นสีแดงขึ้นมาและส่องสว่างไปทั่วทั้งพื้นฟ้าและเหล่า fairy พร้อมใจกันขับร้องเพลงโบราณเพื่อระลึกถึงอดีตโอ้โหอันนี้ก็แสดงถึงความเป็น fairy เป็นเอลฟ์มากๆเลยนะต้องมีการขับกล่อมบทเพลงนะแล้วก็มีความกลัวไฟนะเพราะว่าไฟเนี่ยเผาป่าก็ต้องแบบไม่โอเคกับสีแดงไม่เอาเอาสีอื่นอะไรแบบนี้เนี่ยและต่อมาล็อกไฮนะครับได้กล่าวว่าเหล่าปีศาจจะจุดไฟแห่งอบิสพร้อมกับจัดงานเฉลิมฉลองด้วยสุราและอาหารมื้อใหญ่อันนี้ก็เป็นสไตล์อบิสเป็นสไตล์แบบแมนแมนกินเหล้ากินอาหารกินเต็มที่อะไรแบบนี้นะครับเขาก็มีความสุขในอาณาจักรของตัวเองนะต่อมาคืออาณาจักรออกคานะครับที่นี่จะมีตลาดกลางคืนขนาดใหญ่ขายของลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ช่วงเทศกาลจะเป็นวันที่ขายของดีที่สุดโอ้โห ของฝากนักช็อปนะจ๊ะถ้าใครแบบนักช็อปต้องอยู่ออกค่านะเหมือนเซ็นทรัลไหมที่มันจะมีแบบปิดเที่ยงคืนอะไรแบบนี้นะหรือแบบวันคนโสดของอาลีบาบาที่แบบขายของได้เป็นพันล้านนะฮะและสุดท้ายนะสหพันธรัฐอิสระนะฮะสหพันธรัฐอิสระมีอากาศหนาวทำให้ที่นี่จะมีวัฒนธรรมจุดไฟหม้อหลอมในวันเทศกาลจะทำให้เราเห็นแสงไฟสีแดงต่อกันเป็นเส้นยาวสวยงามอาณาจักรนี้ก็จริงๆนะเพราะว่าที่เมลดามีการหลอมแร่มีแบบเป็นเมืองอุตสาหกรรมของมนุษย์อะไรแบบนี้นะไม่จุดไฟแล้วจุดหม้อหลอมเลยหม้อหลอมร้อนอยู่แล้วช่วงนี้หนาวโอเคเลยนะก็คือแสดงถึงความเป็นสหพันธรัฐอิสระมากๆเลยนะเห็นไหมแต่ละที่เนี่ยก็จะจัดเทศกาลให้เหมาะกับพื้นที่ลักษณะนิสัยของตัวเองนะฮะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นนิสัยของคนที่อาณาจักรต่างๆถึงจะเป็นอาซานอเหมือนกันแต่ต่างที่ก็ต่างความชอบนะฮะและสุดท้ายนะพี่จะพูดถึงสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนะว่าเทศกาลนี้เนี่ยมันมีอะไรเป็นกิมมิคกันบ้างนะอันแรกก็คือการเตรียมอาหารในฤดูหนาวเนี่ยจะมีการจัดเตรียมอาหารย่างปิ้งย่างชาบูเอาไว้ซึ่งรสชาติก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละที่ต่อมาก็คือหน้ากากอักนี่นะครับจากตำนานได้เล่าว่าเขาเนี่ยมีนิสัยขี้เล่นชอบใส่หน้ากากปลอมตัวเป็นมนุษย์ทำให้ในช่วงเทศกาลนี้เนี่ยผู้คนมักจะสวมใส่หน้ากากคล้ายแอคนี่นะเพื่อเข้าร่วมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่สิ่งต่อมาก็คือเทียนไขนะครับผู้คนจะระลึกถึงแอคนี่ด้วยการจัดเตรียมเทียนไขบนขอบหน้าต่างและอีกหลายๆที่ซึ่งเขาเชื่อกันว่าแอคนี่ยังไม่ตายและแสงของตะเกียงจะนำพาแอคนี่กลับมาโอ้แบบมีการหวนรำลึกน่ารักนะและสุดท้ายก็คือการแสดงแสงสีเวทนะครับซึ่งคล้ายๆพลุในบ้านเราแหละแต่แสงสีนั้นเกิดจากพลังเวทมนต์แสงไฟเหล่านี้สามารถลอยอยู่ในอากาศและทำให้แสงส่องประกายไปตลอดทั้งคืนโอ้โหเทศกาลนี้นะเป็นเทศกาลที่อบอุ่นมันทำให้พี่นึกถึง Stardew Valley ที่พี่เคยเล่นเลยนะคือมันจะมีหมู่บ้านใช่ไหมแล้วหมู่บ้านก็จะจัดอีเวนต์ต่างๆจะมีเทศกาลชมแมงกะพรุนแสงจันทร์อะไรแบบนี้นะครับทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมารวมกันเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของเทศกาลดอกไม้ไฟนะครับเทศกาลที่แสดงถึงตัวตนของอาณาจักรอาซานอได้อย่างดีเยี่ยมนะการีน่าปล่อยมาขนาดนี้นะพี่ก็ต้องมาเล่าให้ฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะเห็นไหมทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงมุมมองอื่นๆนอกจากเนื้อเรื่องนอกจากเกมที่สนุกแล้วส่วนนี้ก็สนุกเหมือนกันนะฮะวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสามารถสมัครได้ด้านล่างนะฮะขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ